ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย วันนี้มาเจอกับผมอีกนะครับกับใบตรวจ สีฟ้าหรืออีกอย่างหนึ่งเรียกฮีโร่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ทำให้ผิดหวังบ้างในบางจุดนะ นี่ท่านใดยังไม่ตรวจก็ดูตามนี้ก็แล้วกัน ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก แล้วก็หก หนึ่งนะครับนี่ ที่ผ่านมานะ รางวัลที่สี่ รางวัลที่ สองมีห้ารางวัลรางวัลที่สามมีสิบรางวัล ส่วนรางวัลที่ห้ามีหนึ่งร้อยรางวัลนะครับรูดมาถึงนี่นะครับ มาเข้าเรื่องของเรานะครับนี่ วันนี้อาจารย์โกยมาที่สองกับสามนะ เต็มชุดของเขามาที่สอง สามและสี่ดึงสองกับสาม ชุดของเขามาที่สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่งนะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคือตัวประกบนะครับ ส่วนเสือตกถังพลังเงินดีนะส่วนเสือตกถังของฮีโร่เขา มาที่สาม สี่ ห้าแล้วก็เก้านะ สาม สี่ ห้าแล้วก็เก้า งวดนี้ดูแปลกๆอยู่นะเลขตัวประกบของเขามาที่สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เก้านะสาม สี่ ห้า หก แล้วก็เก้า ดึงสามกับห้าดึงสามกับห้า ตัวนี้ดึงสองกับสามนะครับ ดูสองอาจารย์นี้เสียหน่อยนะ งวดที่ผ่านมา เก้าหกตรงนี้เข้าเก้านะ มันมาจดอยู่แค่เก้าห้านะ เจ็ดกับแปด เจ็ดแปดเก้านะเข้าเก้านะเข้าเก้าหก จับคู่ไม่เข้านะครับ นี่นะ เสือตกถังสี่ห้าเจ็ดแปดหลุดนะครับเพราะว่าไม่มีเก้าเลยไม่มีหกเลย เอามางวดนี้นะสองสามสี่นะ สองสามสี่หนึ่งตัวนะหนึ่งตัวบนนะนะ แต่มันชนกันที่สามกับสี่อยู่ตรงนี้เขาดึง เขาดึงสามกับห้าเขาดึงสามกับสองตัวชนอยู่ที่สามนะครับ ถ้าสามมาก็จะเป็นสามห้า สามเก้า สามหก สามสี่ แล้วก็สามสามนะครับ ตัวประกบนะ ตัวประกบอยู่ที่สามสี่ห้าหกนะ สามสี่ห้าหกเก้า ผมชอบไปทางเดียวกันกับเขาอยู่นะ งวดนี้น่าจะมองไปที่เลขสามนะ ยังไงยังไงก็ไปทางนี้ นะ ลองลองดูนะครับ หลายๆสำนักจะว่ายังไงกัน อันนี้เพียงต้นเทอมเราก็ เกริ่นกันไปทางนี้ก่อนก็แล้วกัน อาจารย์พิมพ์ใจงวดนี้มาที่ ห้าหกสองสามแล้วก็เก้านะ ห้าหก สองสามเก้า จะสังเกตว่าเลขเก้าติดนะ ติดหนึ่งติดสองนะ ตรงนี้ก็ยังติดนะ เนี่ย แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ของอาจารย์พิมพ์ใจดึงห้ากับหกนะ งวดนี้ดึงไม่เหมือนเดิมสักไม่ชนกันสักเจ้าเลยนะ อันนี้ของพิมพ์ใจ อันนี้ของศศิมา ศศิมามาที่หนึ่งกับสองนะ หลักสิบอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสอง หลักหน่วยอยู่ที่ ห้าหกแล้วก็เก้า นะครับ จะสังเกตเหมือนกับว่าติดเก้านะ หนึ่งอาจารย์ สองอาจารย์ สามอาจารย์นี้นะครับ ดึงหนึ่งกับสองนะ งวดที่ผ่านมาดึงสองกับสามก็หลุดนะครับ ของพิมพ์ใจเนี่ยเข้าหกเก้านะ ตัวดึงนะ ตัวดึงนะ ดึงห้ากับหกเข้าหกเก้าหกนะ ส่วนศศิมา ดึงสองกับสามหลุดนะครับ นี่นะ นี่คือเลขของใบตรวจ สีฟ้า มาดูสำนักเขาหน่อยนะ ดูเจ้าสำนัก คือของฮีโร่เขา บนเก้าศูนย์นะ ดึงเก้ากับศูนย์นะ ล่างห้าสามแล้วก็สอง นี่คือชุดโต๊ดบนของเขานะ ชุดโต๊ดสามตัวบนนะ ท่านใดชอบลองดูนะครับ งวดที่ผ่านมา ดึงสี่กับห้าหลุดเลยเราก็นึกว่าเขาจะแม่นเราสูตรเราก็ได้สี่กับห้าเหมือนกัน หลุดเลยนะครับล่างก็ไปเข้านะ คู่โต๊ดไม่มีหกไม่มีเก้านะ ไม่ไม่ติดนะครับ งวดนี้เก้ากับศูนย์ ไม่มีสองกับสามไม่มีสองสามสี่ห้านะ ถ้ามาสองสามสี่ห้ามันเป็นล่างอะนะนี่นะ สามสี่ห้าสองอยู่ทางนี้นะสองสามสี่ห้านี่นะ ถ้ามาอย่างนี้ก็จะเป็นล่างนะครับงวดนี้สองสามสี่ห้านะ เอาพลิกด้านหลังซะหน่อย ตัวนี้ดีนะเริ่มดีแล้วนะเกมเศรษฐี เกมเศรษฐีงวดนี้มาที่สี่ห้าหกนะ บนและล่างนะจะมักจะจับคู่เข้านะ นี่นะ เกมเศรษฐีสี่ห้าหก เจ้าสัวสี่ห้าเก้าศูนย์ แบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่งนะ ถ้าฝั่งนี้บนฝั่งนี้ล่างฝั่งนี้ล่างฝั่งนี้บนอย่างนี้นะสลับกันอย่างนั้นก็แล้วกัน มาดูปลอดนี่อยู่ที่สองสามห้าหก ส่วนหลวงตาแดงนะ ชี้ไปทางเลขสองนะ ตัวเน้นนะตัวเน้นเลขสอง เซตเข้าอยู่ที่สองสามห้าและหกนะครับ เอาหนึ่งสองสามสี่ก่อนนะ ว่าเข้าไหม หกหนึ่งหกเก้าเลยนะตรงนี้นะเข้าหก หกหนึ่ง จับคู่ไม่เข้านะจับคู่ไม่มานะเข้าไปที่หกเก้านะ นะครับ ส่วนปลอดนี่ ศูนย์กับหนึ่ง เข้าหกหนึ่งนะ ชี้สองหลุดนะสองสามเจ็ดแปดหลุดนะครับหลุดนะของตาแดง ตอนนี้เริ่มออกแล้วนะตาแดงนะ ส่วนเจ้า สัว ก็หลุดเช่นกันนะครับ ตัวที่พึ่งได้น่าจะเป็นสี่ห้าหกของเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะติดนะ ลองดูนะตรงนี้นะ มันเล็กก็จริงแต่มีประสิทธิภาพนะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเลยนะตลอดเลยนะรูดนะ รูดสี่กับห้านี่แหละผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะครับงวดนี้ อีกสักครั้งหนึ่งนะ <laughs> เอามาดูต่อ แม่นคมชัดงวดนี้สองสามสี่นะ เหมือนกับตะโกยนะ เหมือนกับหน้าปกของอาจารย์โกยนะ อันนี้ก็เลขลอยนะ เลขลอยมาที่ สี่ห้า เก้าแปดสอง นะครับ นะ บางท่านก็ว่าตรงนี้เข้าดีนะ ดูนะครับ บางท่านก็ชอบชอบตรงไหนก็ก็ดูนะ ผมให้ดูหมดนะ แต่ว่าผมไม่เน้น อันนี้รวมดาวนะ ห้าเก้าสองหนึ่งหกนี่รวมดาว ส่วนอันนี้นางฟ้านะครับ นางฟ้าอยู่ที่ห้าหกนะ สองสามแล้วก็เก้า ส่วนงวดที่ผ่านมานะ ก็ไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะครับ นะ ไม่ติดเลยไม่มีเก้าหก ไม่มีหกเก้าหกแล้วก็หกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ติดนะ ตรงนี้ก็ไม่ติดไม่มีเก้ากับหก ตรงนี้มีเก้า นะ ที่ดีสุดอยู่ตรงนี้นะครับที่ดีสุดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ เอฟ ซี ดูตรงนี้กันแล้วกัน ผมว่าน่าจะเข้างวดนี้สี่ห้าและหก โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ตรงไหนเข้าผมก็จะย้ำตรงนั้นแหละ <laughs> ผมชอบอย่างนั้นนะ โอเคฝากตรงนี้ก็แล้วกันนะ เกมเศรษฐี กราบขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจสีฟ้าด้วยนะครับ ขอให้ท่านค้าขายประสบความสำเร็จกันแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ